เอาหยังมาแน่เนาะ
เอาได้มาหลายแนวความ อยู่ดีมีแห้ง ความปักตุมซุ่มเย็น แหลูกท่องมองลูกตัวเครื่อง โรงเรียนที่ได้วัตถุสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวนั่งตารางสอนทุกอย่างของนักเรียน อาคารมือนี้ หรือความปักตุมซุ่มเย็นอยู่ดีมีแห้งของโรงเรียน
ครูบาอาจารย์ต่างๆก็มานำอยู่บ่เนาะ
ได้มากเบิดนักเรียนก็ได้มากครูบาอาจารย์ก็ได้มาก มีแต่แนวดีๆมาสอนในอาคารหลังนี้ ว่าสิให้เจริญเจริญ โอ้ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี
แนวนั้นที่
มีแต่ความสุขความเจริญเงินไหลกองทองไหลมาทุกสิ่งทุกอย่างมาถึงมาโฮมอาคารหลังนี้ละ
มีแต่ผู้ใจดีๆอยู่ตัว
มีแต่ผู้ใจดีๆ
ผู้บริหารเด้ผู้บริหารเด้
ผู้บริหารแห่งใจดีกว่าผู้
ว้ายเนาะ ว่าจังไหนล่ะทีมงานอ้าว อ้าวกันกัน ขึ้นไปเนาะ ตรงไหนมันสูงมันเย็นตรงไหนมันดีกับ เฮ็ดเอาเนาะครับเนาะ
อ้าวครับ
ไป เฮ็ดจังไหนบ้านพาไปเนาะ
ว่าตามนะครับ กาสังกาสา สังวรยะ สัง อาสังโตสัง กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สัพพังโตสัง กรรมธรรมเมพันเต รักษาเทวดารักษา อายุวัตโกธนวัตโกวัตโกยะสวัตโกภวัตโกวันวัตโกวัตโกโหตุสัพพทาทุกขโสพยาเวลาโสกาสันตุปัตตวาเนกาอันตรายปิวินัสสันติจเตชะสาสติปิกาหังสีทาพยังสังพลัง